ฝนตก ฝนตกเยอะ ไปเอาอ้อยกัน อ้อยดำ เอาไปต้มกิน เป็นยา ยา อันนี้ เอาต้มไปกินเป็นยา ล้างไต มาเอาอ้อย เอาอ้อยดำ เอาอ้อยดำ ไปต้มกินนะ เนี่ย โอ้ย ต้องหักนะ โทษที กล้องสั่น นี่แหละ ไปต้ม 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 ไปเด็กกลับบ้าน โอ้ย ได้อ้อยแล้ว กลับบ้านก่อน แข้งขาก็ โอ้ โพกกระเพก มานี่ทีไรก็เห็นแต่บ้านเก่า หลังเก่า แมวนะ ฝนยังตกอยู่นะ ตั้งแต่เช้า ตั้งแต่ตี 2 น้ำก็มาเยอะ ตรงนู้นครับน้ำ น้ำห้วยแม่อิม ตรงเห็นน้ำตกแม่อิม ซูมดูน่าจะเห็น น้ำตก ป้ายน้ำตก ป้ายน้ำตกแม่อิม ทางรกอยู่ ไม่มีใครไป กวาดไป เพี้ยว ไป เนี่ยไม่มีใครพัฒนา ช่วงหน้าแล้งค่อยทำกัน ถ้ามีคนทำ พัฒนาดีๆก็สวยนะ ตก ไป เข้าบ้านเร็ว เข้าบ้านเข้าบ้าน เร็ว ดูดิน้ำดิโอ้ ไอ้ป้อมน้ำนั่นน่ะ ดูน้ำเคลอะนั่นน่ะน้ำไหลมา <laughs> ยังเหยียบอยู่อีก รู้ว่ามันเป็นน้ำยังเหยียบอีก ดูตรงนั้นวิ่งเลยอย่างกับม้าน่ะ วิ่งปลื้ดเลย วิ่งพรวดอย่างกับม้าเลยไปเร็วเร็วเร็ว พากันเปียกเลยจะเข้าห้องเด็กพวกนี้ ไม่ให้เข้านะ ไปคลุกที่นอนฉันเปียกหมด นั่นไปแล้วพรวดแล้วนั่น ความโซนความร้ายของมันนะ พุ่งพรวดพุ่งพรวดเลยอะ นั่นตอไม้สัก ตอไม้สักทอง เนี่ย ใหญ่อยู่นะ ถ้าผ่าทำแป้นไม้ก็ได้ประมาณสัก58 58นี่แหละ นี่ก็ใช่เนี่ย ต้นนี้ไม้สักทองกิ่งต้นนี้แหละ แกนดินแล้วเนี่ยนานแล้วเนี่ยเอาลงมาเห็นแตกเลย แค่เป็นแกนเลย ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน มีอะไรสุมไฟให้มัน ยุงเยอะยุงตัวใหญ่ๆเยอะ ลงมาเอาอ้อยไปต้มกิน สรรพคุณอ้อยนี่ก็ อันนี้ ล้างไต ก็ฉี่มันข้นฉี่มัน ข้นเรากินยาเยอะ รู้เลยนะรู้สึกตัวเลยว่ากินยา ขับ ธาตุเหล็กปุ๊บมันจะ สีจะข้นแดง พอเราอ้อยนี่ไปต้มดื่มกิน สีจะปกติใสเลย ดีนะ ก็ผ่า ก็เราก็เอามาตัดตรงนี้ ตัดแล้วก็ผ่าเป็นสี่ท่อนแต่ไม่ ผ่าแบบไม่ให้ขาดก็ได้ สักสี่ท่อน 1 2 3 4ต้ม หม้อกาน้ำร้อนเนี่ย ดื่มกิน ไม่มีรสชาติ จืดๆอ้อยเนี่ย รสชาติมันก็จะจืดๆ เรียกว่าอ้อยแดง ชื่อมัน ถ้าลำใหญ่ก็จะข้างในจะเป็นสีแดง นี่ลำเล็ก แต่แก่แล้วล่ะ ยุงเยอะเนาะ ตกเย็นแล้วยุงเยอะยุงไหมเนี่ยตัวใหญ่ๆเลย โคตรหายุงเลย เด็กก็มาเพียบแล้วเนี่ย พี่มาหายุงเลยตกเย็นมาแล้ว วิ่งกันจุดเจ็ดจุดเจ็ดนี่กวาดแล้วเมื่อกี้ กวาดพื้นให้มัน วิ่งเล่น ป้อม สะบัดแข้งนั่นแหละป้อม เรียกไข่นั่นแหละ ตัวไหนไข่ใหญ่ตัวนั้นได้เป็น จ่าฝูง เนี่ยยุง ให้ดูนะครับ ตัวเป้งๆเลยนะ ยุง เป้ง ตัวเป้งๆทั้งนั้นน่ะยุงเนี่ย นั่งแป๊บเดียวได้แล้วนะ แป๊บเดียวตบที3ตัว2ตัว โคตรยุงเลย เนี่ย ตัวโตมาก โคตรยุงเลยเนี่ย เนี่ยโคตรยุงเลยโอ้โหเนี่ยเห็นไหมโคตรยุงเลย โหยุงอ่ะ เยอะจริงๆครับยุง ดู โอ้ ตัวเป้งๆนะ มันเกาะ ตัวเป้งๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ตบปุ๊บมาอีกตบปุ๊บมาอีก โอ้ เบื่อเว้ย โอ้ย ขนลุก ตัดอ้อยก่อน ไปต้ม หนึ่งท่อน สองท่อน สามแล้ว สี่ท่อน เก็บไว้ ไปต้มรอบต่อไป เสร็จแล้วก็ผ่าอย่างนี้นะ แค่นี้พอละ จะไปล้างแล้วก็ใส่หม้อเลย ล้างในหม้อ โอ้ย ยุงตามมาอีก ล้างเสร็จแล้ว ล้างเสร็จแล้วก็จะใส่หม้อต้ม ใส่ไปเลย พอ ขวดที่สอง เอาเข้าไป เด็กนี่ร้ายสุด พอแล้วครับ ต้มกัน รอมันเดือดแล้วก็ จะลอง ชิมดูนะ กินมาหลายครั้งแล้ว ต้มเดือดสองน้ำแล้ว เดือดสองครั้งนะ ปดสองครั้งแล้ว แต่คงซดดื่มเลยไม่ได้เนาะ มันร้อน ยา เดี๋ยวก่อน น้ำก็จะใสๆนิดๆไม่มีอะไร ไม่มีสีอะไร เนี่ยสีใสๆ ใสแบบปกติเลย ต้มสองครั้งนะ ดื่มได้ ทันที ร้อน รสชาติก็ จืดๆไม่หวานเหมือนอ้อยทั่วไป อ้อยชนิดนี้เป็นอ้อยเขาเรียกว่าอ้อยแดง มีสรรพคุณทาง เนี่ยต้ม ล้างไตไม่ต้องเป็นโรคไตก็กินได้ มันไปล้างไม่ต้องกินบ่อยก็ได้ครับกิน พอประมาณแบบว่า กินให้มันไปล้างไปขับ พอคนที่ดีต่อคนที่กินยาเยอะนะ ขับยาออกจากไตเรา ไปดูใน YouTube ด้วยเขาก็ว่า อ้อยเนี่ยก็ดี ผมกินประจำนะปลูกไว้ นานแล้วล่ะ แต่ที่ไปหาหมอก็ไม่ได้เป็นโรคไตเลยนะหมอก็วัดหมด คือเรากินไว้ล้างยาพวกนี้ มันจะมีผล เป่งๆยาไอ ขับธาตุเหล็กนี่นะ แล้วก็ยา นี่ยากันชัก กิน3 เม็ดก่อนนอน ก็ยาไม่เยอะผมมียาไม่เยอะ จะมียาไอตอนเช้ายาโฟลิก1 เม็ดเม็ดเล็กๆแล้วก็ขับ ธาตุเหล็กนี่ต้องกินเช้ากลางวันเย็น เม็ดใหญ่ ก็เลยเวลากินปุ๊บเราฉี่ออกมาจะเป็นสีแดง สีแดงเข้มนะเหมือน ยาจะเป็นแบบนี้ เม็ดขนาดนี้เม็ดสีเขียวๆ กินปุ๊บมันจะ ฉี่ข้น เราก็ดื่มน้ำมันนี่ ไปปุ๊บมันก็ ฉี่เราจากที่แดงข้นก็ เป็นปกติ ไม่ข้น ไม่มีกลิ่น ถ้าใครมีก็ลองดูนะครับ ต้มไม่ต้องเยอะสี่ท่อนที่ว่าผ่าสี่ ไม่ต้องผ่าให้แบบขาดจากกันผ่าแก๊กแก๊กพอมันแตกแก๊ก ก็พอ ไม่มีบูดนะครับ ต้มสมมติวันนี้เราต้ม พรุ่งนี้ไม่ได้ต้ม มาลืมต้มก็กินได้เลยไม่มีบูด แล้วก็มีตะไคร้ พวกเนี้ยตะไคร้ก็ กินดีเหมือนกันแต่ว่ามัน ชอบบูดเลยผมไม่ค่อยต้ม น้ำตะไคร้3หัว ถ้ามี ใบเตยด้วยก็ใบเตย3ใบก็ต้มดื่มหอมอร่อยดิหอมกินมันขับ ปัสสาวะตรงนี้แหละ ขับปัสสาวะเรา เยี่ยวจากเยี่ยวข้นก็เป็นเยี่ยวใส ไม่มีผลอะไรข้างเคียงเราไม่ดื่มเป็นประจำเยอะ พอเรามี อาการแบบ เยี่ยว ข้นเยอะเยี่ยวอะไรเรามาดื่มกิน เอามาดื่ม เราสังเกตอาการว่าอ๋อ ปกติแล้วเยี่ยวปกติเราก็หยุดกิน ผมก็กินแบบนี้แหละ ไม่ได้กินแบบว่า ทุกวันทุกวันทุกวันจน กินจนติด จนนั่นนี่ กินบ้างกินกินหยุดหยุดดี กาแฟก็ไม่ได้ดื่มนะ หยุดตั้งแต่ เดือนธันวาตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลตอนนั้น หยุดตั้งแต่ตอนนั้น คลิปนี้ก็มา มี บอกแค่นี้แหละครับ มียาเล็กน้อยๆมาบอกกัน เผื่อใครเป็น สีข้นเหลืองแดงอะไรนี้ ก็ทานได้ถ้ามีอ้อยแดง ไม่ใช่อ้อยหวานนะครับอ้อยแดงเขาเรียกอ้อยแดง บางบ้านก็จะมีเขาจะปลูกเขาไปทำยาอ้อย บางบ้านถ้ามัน ปลูกใหม่ๆมันสวยๆก็โต ลำใหญ่นะ ลำแค่นี้ก็มี ลำคนนี้ ที่ผมตัดมาเมื่อกี้มันลำแค่ หัวโป้งเอง คือมันนานแล้วหลายปี หลายปีแล้วมันก็ขนาดนั้นนะ มันไม่ตายนะ ตัดปุ๊บแล้วก็เอาโยนทิ้งมันก็ขึ้นใหม่ได้นะ มันก็งอกขึ้นมาเอง ตายยากอ้อยชนิดนี้ <coughs> ปลูกไว้ เป็นยา ลองดู คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ ขอบคุณครับ